สวัสดีครับ มาพบกับช่องวาหาธรรมเช่นเคยนะครับ มาครับวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ การนำรถเข้าศูนย์ เพื่อตรวจเช็คระยะที่ 40,000 กิโลนะครับ แต่รถของผมยังไม่ถึงนะครับ ถึงประมาณ 20,000 กิโลอยู่ครับ รุ่นของรถของผมเป็นรุ่น Swift GLX นะครับ ศูนย์ได้แนะนำให้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก และล้างแอร์นะครับ แต่ผมยังขอไม่ล้างแอร์นะครับ เพราะว่างบประมาณยังไม่พอครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายที่เข้าศูนย์ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีค่าแรงช่าง ค่าน้ำมันเบรก ค่าน้ำมันเครื่อง แหวนรองบูชถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่อง และตรวจเช็คขันน็อตบูชระบบช่วงล่าง ตรวจเช็คสภาพยางแรงดันลม ตรวจไฟส่องสว่าง ที่ปัดน้ำฝน ตรวจเช็คแบตเตอรี่ ตรวจเช็คทั่วไปครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ยังล้างรถให้ด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายในครั้งนี้รวมทั้งหมด 2,990 บาท 65 สตางค์นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างครับที่เข้าศูนย์แต่ละครั้ง นี่คือประสบการณ์ที่นำรถเข้าศูนย์ในครั้งนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ